สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะวันนี้นะคะเจจะพา FC มารับชมแนวทาง ลาวสตาร์ค่ะวันที่ 28 นะคะ ตุลาคม 2568 ทุกคนวันอังคารค่ะก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้เป็นการจอเด่นนะคะทุกท่านวิ่งรูดเนาะค่ะ ส่วนคู่ที่ใจจับให้เป็นการหาความน่าจะเป็นนะทุกท่าน ก็ถ้าสมมุติว่าทุกคนไม่ชอบนะคะคู่ที่ใจจับให้ท่านก็ จับคู่ใหม่ตามความชอบนะคะถ้าท่านชอบตัวเด่นเนาะทุกคน ถ้าใครไม่ชอบตัวเด่นก็รอดูเลขเด่นประจำวันได้เผื่อชอบนะทุกคนเลขเด่นประจำวันไม่ได้เข้าทุกวันไม่ได้หลุดทุกวันเหมือนกับ ตัวเด่นนั่นแหละทุกคนมีเข้ามีหลุดนะคะถ้ายังอยากจะตามเลขเด่นประจำวันก็สังเกตตั้งแต่เช้ามานั่นแหละทุกคนว่าเขาไหลหรือไม่มีวันละ2ตัวไหลค่อยไหลต่อนะคะก่อนอื่นเราไปดูวันที่27ก่อนว่าเข้าหรือหลุด วันที่27นะคะจะให้เด่นอยู่ที่3และ2มา3 3 8 9 9ทุกคนเด่นมา3จริงๆนะคะทุกคน3ไหล นะคะแต่ใจจับคู่หลุดทุกคนจับได้3 7 3 9นะคะ38ไม่ได้จับพี่น้อง3ไหลมานะคะทุกคน หลัก10นะคะทีนี้ ไหลอีกอย่างหนึ่งก็คือไหล9นะคะหลักหน่วยมา3 3 8 9 9เลยนะคะทุกคนวันที่27เลขเด่นประจำวัน2กับ7หลุดหมดนะคะทีนี้ วันที่28นะคะทุกคนได้ตัวเด่นตัวเดิมอีกละทุกคนได้เด่น3กับ2นะคะคู่ก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะทุกคนถ้าชอบค่อยตามนะคะ เด่นอยู่ที่3และ2นะคะทุกท่าน เลขอะไรไหลมานะคะเลข3ไหลมาเหมือนเดิมทุกคน มีความเป็นไปได้ที่จะไหลมามี3มี8มี9นะคะทุกคนวันที่28นะคะวันอังคาร มี3มี8มี9ความเป็นไปได้ที่จะไหลนะคะก็แล้วแต่ทุกคนจะชอบนะทุกคนมาดูคู่ค่ะ3ค่ะ3993 3553 3113 3663 2882 2992 2002 2332นะคะทุกท่าน คู่ตัวเด่น2332นะคะคู่ที่ชอบ3113ชอบค่อยตามค่ะไม่ชอบผ่านค่ะทุกคน เลขเด่นประจำวันนะคะอยู่ที่3กับ8เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล33เลข3กับเลข8 FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะก็คือ3กับ8สามารถใช้ได้ทุกวันอังคารนะคะทุกท่าน 38ตัวในสถิติใจไม่ได้จับให้เพราะว่าเป็นเลขเด่นประจำวันนะคะ ทุกคนถ้าทุกคนชอบค่อยตามได้นะคะ ทุกคนคะมาดูค่ะ3กับ2และ3กับ8เป็น3 3 3 8ติดเลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวัน2 2 3 3 2 2 8 8 2ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง มักค่อยตามค่ะพี่น้องค่ะบ่มักบ่ชอบก็ให้พี่น้องเลื่อนผ่านเนาะค่ะ สถิติแนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะสำหรับแนวทางลาวสตาร์ 28 ตุลาคม 2568 นะคะ วันอังคารใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจ ที่ FC ทุกๆท่านมอบให้สำหรับวันนี้ขอให้ FC โชคดีนะคะ โชคโชคมันมันสุขผู้สุขคนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ